สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนลง เกมไอ้นี่อะไรว่า Minecraft ออนไลน์นะครับ ผมจะมาสอนลงนะครับ ก่อนอื่นเข้าไปที่ Google เขียนคำว่า เอ็ม ซี เอ็ม ซี Cable แล้วคลิกคำว่า Facebook ที่ผมคุมดำอยู่นี่นะครับ เอ็ม ซี Cable น่ะ คลิกเข้าไปเลยครับ ทีนี้จะมีคำว่ามันจะอยู่ข้างหลัง เอ็ม ซี Cable คลิกคำว่าดาวน์โหลดเกม
เล่นกี่ชั่วโมง เล่นกี่ชั่วโมง
เรื่อยๆ
เรื่อยๆ เล่น
คลิกไปเลย เครื่องผมมันจะแหลกๆนิดนึง
น้าก็ไม่อยู่ด้วย
โอ้เนี่ยยุง อันนึงมันแหลก <coughs> คลิกไปเลย หนึ่งนะครับของผม ของผมแหลก เก้ายืนอย่างไร ไม่เคยรักไม่เคยรู้ ทุกนิดมันที่ฉันไหล เล่นกี่บาท โอ้ยเล็กสัส
ด่าหลับเลย เพื่อนพ่อ
เพชรย่างมาเล่นเงี้ย เหรอ
เพื่อนพ่อนั่นแหละ เอาไปฟ้องย่าแล้วโดนตีเลย
ฮู
แต่ว่าตอนนี้มันเจ็บห้า
โอ้ยแลกจุ้งเบย เข้า Google ไหนก็ได้นะครับ อีฮีอีฮี
อ่า เปิดเริ่มปากกาไฟดิปากกาไฟ ที่บ้านเราซื้อ
ฉันอยู่ตรงนี้
ก็ไม่รู้บ้านยายตอนนี้เล่นเกมที่ตลาดนู้นนะตลาดเพชรนู่นนะ
โอ้ยไอ้สัตว์ ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้
ว่าชีวิต มันเดินแค่ไหน
คลิกไป
รู้ในใจว่า
คลิกเข้าไปเลย บีอะ อะไรวะ
หนึ่ง สอง
โอ้ยไอ้เหี้ยแหลกเว้ย คลิกเลย กดเลยตรงนี้นะครับ ขอโทษด้วยที่พูดคำหยาบ คลิกปุ๊บก็ดาวน์โหลดอะไรให้เสร็จเลย คราวนี้ถ้าไม่มี Java ก็เล่นไม่ได้ คลิกไป Java Software ฟรีแล้วก็คลิกอีกทีหนึ่งก็จะมีให้ติดตั้ง คนที่ไม่เคยสมัครก็ต้อง เข้าไปในเกมก่อน ใส่ชื่อของคุณนะครับที่จำได้ ใส่ไปแต่ของผมมีอยู่แล้วนะครับชื่อเลยไม่ต้องการใส่ จบปิ้งนะครับ เฮ้แลกหน่อยๆนิดๆคงจะ ต้องหยาบกันสักนิด เย่เย่เย่ฟลินนะ ว่ามากูแหลกไอ้สัส พาน้องไปปักตะไคร้ แล้วก็คลิกคำว่า play นะครับเนี่ย เนี่ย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  จบปิ้งไหม เข้าไปในเกม สมมติ อะไรโหลด Java เสร็จแล้วก็ ติดตั้งไอ้กล่องสมุดเยอะๆนั่นก่อน ของผมมันจะแหลกนิดๆหน่อยๆนะ เรียกสั้นๆว่าไอ้สัตว์ได้เลย ขอไปนะครับที่พูดคำหยาบ เดี๋ยวจะออก YouTube เดี๋ยวค่อยดู คุณเข้าไปในเกมเรียบร้อย มันจะมีให้ใส่รหัสคุณ คุณเขียนว่านี่ ที่สมัครแล้วก็เป็กบาร์ สมมติผมชื่อเจม คุณตั้งชื่อว่าเจม คุณก็ใส่ไปสองครั้งนะครับ นี่ก็กด enter แล้วก็มันพอเราออกไปอีกที แล้วเราก็เขียนว่า login J A M E ก็ enter มันก็จะเขียนว่า login มันจะเขียนว่าแบบนี้นะครับ login เสร็จแล้ว จากนั้นก็เล่นตามปกติสบายๆของที่คุณเล่นกัน จบปิ้ง และผมขายสามเพชร นี่ครับ เตี้ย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  ผู้สร้างจำไว้เลยนะครับ เอ็ม ซี Cybern เอ้ย Cyber N นะครับ นี่ คนนี้ นี่นี่นี่จบนะครับ ลาก่อนคลิปนี้ แล้วเจอกัน ถ้าไม่ได้ก็แอดมาในเฟซเนี่ยเอาแต่ชื่อไปนะครับ เนี่ยเนี่ยแอดมา ขัดข้องอะไรก็แอด ไอ ดี กาลีน่ามาได้ ถ้าใครโหลดไม่เป็นหรือว่าอะไรก็แอดมานะครับเอาละทำอะไรต่อเนี่ยแป๊บหนึ่ง เล่นไททันกันดีกว่าพวกเรา คลิกตรงนี้สำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่เปียกและกากและเกรียน ไม่ใช่ Minecraft นะครับ Minecraft เซิร์ฟเวอร์เขาดีตลอด ไม่มีผิดใครว่าเดี๋ยวเจอกันคิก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 จบแล้ว แล้วเจอกันวันพฤหัสนี้นะครับ